สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ครับสำหรับใครที่กำลังมองหา laptop สักเครื่องหนึ่งราคาไม่แพงจนเกินไปเอามาใช้ในการทำงานเอกสาร หรือใช้ในการเรียนนะครับ laptop ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นะวันนี้มันเป็น laptop ที่มาพร้อมกับ Windows 11 Home ภายในตัว แล้วก็วัสดุตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมทั้งเครื่องเรียกได้ว่ามีความทนทานหรูหราแล้วก็มีดีไซน์การเลือกใช้สีสันที่สวยงามจัดจ้านมากๆ laptop ที่ผมพูดอยู่นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ Infinix INBOOK X2 Infinix INBOOK X2 รุ่นนี้นะครับเขามาพร้อมกับ Windows 11 Home ภายในตัวครับสำหรับ Windows 11 Home ที่ติดตั้งมาให้ใน Infinix INBOOK X2 ที่จำหน่ายในประเทศไทยเราเป็น Windows 11 Home ที่มาพร้อมกับเมนูภาษาไทย ไม่สามารถเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอื่นๆ เพื่อการใช้งานได้ เรียกได้ว่าหากใครที่แบบเป็นคนใช้เมนูภาษาไทยของ Windows เป็นประจำ หรือว่าใช้กับอุปกรณ์อื่นเป็นประจำเนี่ยมาใช้งาน laptop ตัวนี้สามารถใช้งานได้สบายๆครับ ส่วนตัวเครื่องเขามีพอร์ตมาให้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา เรามาดูที่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่อง Infinix INBOOK X2 ตัวนี้เขามาพร้อมกับ HDMI 2.0 แล้วก็พอร์ต USB Type A 3.0 แล้วก็พอร์ต USB Type C ซึ่งพอร์ต USB Type C ด้านซ้ายมืออันนี้ใช้ในการรับส่งข้อมูล และก็ใช้สำหรับการชาร์จไฟนะครับส่วนพอร์ตทางด้านขวาของ Infinix INBOOK X2 ตัวนี้มาพร้อมกับพอร์ต Kensington Security แล้วก็ USB Type A 3.0 USB Type C Audio Jack 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งคือ Micro SD Card Slot ครับ โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า Micro SD Card Slot อันนี้อาจจะแทบไม่ค่อยมีโอกาสได้นำมาใช้ต่อกับ laptop สักเท่าไหร่ ถ้าเปลี่ยนเป็น SD card ในรุ่นถัดไปผมว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่านี้นะครับ ซึ่งหากใครที่แบบเป็นคนใช้สายเนี่ยประมาณกล้อง compact ที่ใช้ micro SD card มันก็โอเคต่อคล่องตัว แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดใช้ประมาณ mirrorless หรือว่า SLR DSLR ต่างๆ ที่ SD card มันเป็น SD card ไม่ใช่ micro SD อันเนี้ยมันก็จะลำบากในการใช้งานกับ laptop เครื่องนี้ ต้องไปหา dongle มาต่อเพิ่มอีก มันก็จะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่อง Infinix INBOOK X2 นะครับ เมื่อเรามองลงมาเราจะเจอกับลำโพงคู่ด้านซ้ายด้านขวา ซึ่งลำโพงคู่ของ Infinix INBOOK X2 ตัวนี้รองรับ DTS Audio ด้วยครับ นั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราฟังเพลงหรือว่าดูหนังเนี่ย มันจะมีมิติเสียงที่ดีขึ้น แล้วก็ ambient ต่างๆ ดีขึ้นครับ หากใครชอบสายดูหนังดูภาพยนตร์เนี่ยผมว่าคุณจะต้องชอบลำโพงของเจ้า Infinix INBOOK X2 ที่ติดตั้งมาให้แน่นอนครับ ส่วนใครที่กังวลว่าเวลาที่เราใช้งานหนัก เวลาทำงานเอกสารหนัก หรือว่าเปิดหลาย ๆ แท็บพร้อมกันเนี่ย ตัวเครื่องมันจะร้อนจัดและเกิดอาการ heat อันนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Infinix INBOOK X2 ด้านหลังเครื่องมีพัดลมระบายความร้อน ระบบระบายความร้อนด้านหลังมาให้เราเรียบร้อยเลย เมื่อเรากางหน้าจอของ Infinix INBOOK X2 ตัวนี้ออกมาต้องบอกไว้ก่อนว่า หน้าจอของ Infinix INBOOK X2 ตัวนี้ครับ เป็นหน้าจอ 14 นิ้ว Panel แบบ IPS ครับทำให้มุมมองในการมองหน้าจอของแล็ปท็อปตัวนี้กว้างถึง 178 องศาเลย เรียกได้ว่าเป็นแล็ปท็อปรุ่นระดับเริ่มต้นในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แต่มาพร้อมหน้าจอที่ดีเยี่ยมครับ ส่วนความละเอียดของหน้าจอระดับ Full HD แล้วก็เรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ยสูงถึง 300 nit ครับ ส่วนมาตรฐานสีหน้าจอคือ sRGB 100%ส่วนเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่อยู่ด้านบนตรงขอบจอเนี่ยเขามาพร้อมกับไมโครโฟน 1 ตัว แล้วก็มี Dual LED Flashlight มาให้เราด้วยสำหรับเวลาที่เราเปิดวิดีโอคอลในที่มืดหรือว่าที่แสงน้อยเนี่ยก็จะมีไฟ LED คอยส่องมาหาเราทำให้เวลาที่เราใช้งานคุยวิดีโอคอลเนี่ยได้ภาพที่คมชัดสว่างสะใจมากขึ้นครับ และเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายของตรงขอบบนหน้าจออันนี้ก็คือ Ambient Light Sensor ครับส่วนตรงแป้นคีย์บอร์ดของ Infinix INBOOK X2 ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับแป้นคีย์บอร์ดที่เรียกได้ว่า full size เลยในการใช้งานของ laptop คือเป็นขนาดที่กำลังดีเราสามารถใช้ 2 มือพิมพ์ทุกนิ้วได้อย่างสบายใจครับ เป็นขนาดที่กว้างแล้วก็ตำแหน่งของปุ่ม layout ต่างๆเนี่ยคือมันไม่ชิดติดกันจนเกินไปทำให้เราสามารถพิมพ์ได้ง่ายคล่องตัวครับ ส่วน Touchpad ที่ติดตั้งมาให้ใน Infinix INBOOK X2 ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น Touchpad ที่ใหญ่มากๆ สามารถใช้นิ้วลากเต็มจอได้อย่างสบายใจ ไม่มีการอารมณ์ขัดอารมณ์เสียในการใช้งาน Touchpad ของเจ้า Infinix INBOOK X2 ตัวนี้เลย และที่สำคัญครับ Touchpad ตัวนี้รองรับการใช้งาน Multi Touch ด้วย ส่วนปุ่ม Power ของเจ้า Infinix INBOOK X2 ตัวนี้นะครับเขาจะแยกออกจาก Layout ของตรงคีย์บอร์ดนะครับอยู่ทางด้านบนมุมขวามือครับ ในด้านการใช้งาน Infinix INBOOK X2 ตั้งแต่บอกตอนต้นเลยครับว่าเขามาพร้อมกับ Windows 11 Home เป็นเมนูภาษาไทยล้วนไม่สามารถปรับเปลี่ยนภาษาได้ ตอนที่ผมใช้แรก ๆ บอกเลยว่าการปรับตัวในการใช้เมนูภาษาไทยยากเอาเรื่องเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนชินใช้งานเมนูภาษาไทยอยู่แล้ว ผมว่าการใช้งานแล็ปท็อปตัวนี้มันโอเค friendly กับคุณอย่างแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานกับแรมตัวเครื่องที่มีมาให้คือ RAM 8GB DDR4 สามารถทำงานได้เพียงพอครับ รวมถึงการตกแต่งภาพอะไรต่างๆ วาง layer ต่างๆ ก็สามารถทำได้ดีเช่นกัน หากใครจะใช้ในการทำพวกด้านเอกสารต่างๆ เปิดฟังเพลงไปด้วย หรือว่าเปิดดูวิดีโออะไรไปต่างๆ ไปด้วย หรือใช้งานแบบพวกแอปแต่งภาพไปด้วยเนี่ย Infinix INBOOK X2 สามารถเอาอยู่กับคุณได้แน่นอนครับ รุ่นที่ผมรีวิวตัวนี้ก็จะเป็น Intel Core i5 Gen 10 RAM ภายในตัวอย่างที่บอกคือ 8GB DDR4 รวมไปถึงเนื้อที่ภายในที่เขามีมาให้เยอะจริงๆสำหรับแล็ปท็อปราคาประมาณนี้กับเนื้อที่ภายในที่มีมาให้เยอะถึง 512 GB เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ และเนื้อที่ภายในของ Infinix INBOOK X2 ตัวนี้นะครับเขามีเนื้อที่ภายในเป็นแบบ SSD M.2 PCIe 3.0 ครับ นอกจากว่าเรื่องของความเร็วในการใช้งานเนื้อที่เนี่ยเรียกได้ว่าการอ่านการเขียนทุกอย่างภายในเครื่องสามารถทำได้รวดเร็วมากๆ ส่วนเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Infinix INBOOK X2 สำหรับไลฟ์สไตล์ของผมที่ใช้งาน laptop ตัวนี้นะครับ ผมจะเปิดหน้าจอสว่างเกือบสุดตลอดเวลา มีการเปิดเบราว์เซอร์หลาย ๆ แท็บพร้อมการเปิดฟังเพลง เปิดดู YouTube แล้วก็เปิดดูแบบพวก G Suite ต่าง ๆ เป็นหลักครับ แล้วก็เปิดเมลเป็นหลักครับ แล้วก็เขียนบล็อกบ้าง อะไรพวกนี้นะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณตกแล้วคือไม่เกิน 7 ชั่วโมงครับในการใช้งานโดยทั่วไปของผม ซึ่งหากใครที่ไม่ใช่คนที่แบบเป็นสไตล์เปิดหน้าจอสว่างสุดตลอดเวลาอันนี้ผมว่าก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะสามารถใช้งานเจ้าตัวนี้ได้เกิน 10 ชั่วโมงสบายๆครับ ใครที่กังวลว่าเวลาไปใช้งานด้านนอก แบตมันจะพอไม่พอเนี่ยก็พกอะแดปเตอร์ชาร์จไปด้วยก็ไม่เสียหายครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ชาร์จของ Infinix INBOOK X2 ตัวนี้มันไม่ใหญ่มันไม่หนักครับ มันขนาดเล็กเหมือนการพกอะแดปเตอร์ชาร์จของสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเลยครับทำให้มันคล่องตัวมากๆกับการใช้งานเจ้า laptop Infinix INBOOK X2 ครับสำหรับรีวิว Infinix INBOOK X2 ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปครับ ผมจะรีบไปตอบทันทีแล้วยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ